Another head and slowly, shy is slowly taken. And the violence causes silence. Who are we taken? But music is not me, it's not my family. In your head, in your head, they are fighting. With their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, in your head, they are fighting. In your head, in your head, zombie, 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 eh, eh, oh, in your head, in your head, zombie, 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 eh, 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 oh, do, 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 do. Another mountains waking, heart taken over. When the violence causes silence, we're not women taken. It doesn't want to see nine, ten, sixteen, in your head, in your head, there's no way there. With their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, in your head, they are playing. In your head, in your head, zombie, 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 eh, eh, what's in your head, in your head, zombie, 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 eh, eh, oh, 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 Yeah, yeah.
ขอบคุณค่ะ จี๊ดจ๊าดค่ะ ว้าว น่ารักมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่าเราคุ้นหน้าคุ้นตากันหรือเปล่าคะ บอกชื่อเสียงเรียงนามกันนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธราพรสัจจานุพันธ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องออม อยู่ชั้นป .สี่ โรงเรียนถนอมศรีศึกษาค่ะ
โรงเรียนถนอมศรีศึกษา รับพวงมาลัยน้ำใจด้วยลูก
โอ้โห
โอ้ อ่า
เห็นเห็นอะไรไหมครับดีเจลิสายืนเป็นสองสามชั่วโมงยังไม่ได้เลยใช่ไหม น่ารักมากทีเดียวนะ
ค่ะอ่ามีนักดนตรีด้วยลูก มารับพวงมาลัยด้วยค่ะอ่า
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับทีละคนฮะ
มาลัยน้ำใจ เดี๋ยวพี่ช่วยละกันนะคะ
โอเค
อ่าอ่า
อีกหนึ่งท่าน
นี่ถ้าร้องเพลงลูกทุ่งนะลูกจะได้แบงค์พันรู้ไหม วันนี้ร้องเพลงร้องเพลงสตริงก็เลยได้แบงค์ร้อย
<laughs>
อ่ามือกลองชื่อน้องอะไรคะ น้องเลม่อนค่ะถนอมศรีศึกษาด้วยใช่ไหมลูกอ่า เยาวชนนะคะเก่งๆกันทุกคนชื่อน้องอะไรคะ โอลิฟเหรอคะ อาลีฟ
อาลีฟนะฮะอาลีฟนะฮะ
อ่าอาลีฟ อ่าคนสุดท้ายมือคีย์บอร์ดของเราชื่ออะไรคะ น้องใบไม้โอ้ยเดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่ช่างตั้งเนาะ
อาขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งวงนะชื่อวงจี๊ดจ๊าดนะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นี่คือความสามารถลูกหลานของชาวไทยเบตงนะฮะเก่งมากมายทีเดียวนะฮะ
นะคะ ถูกต้องค่ะ อ่ะน้องๆได้ไหม